ด้านหน้านะคะก็จะเป็นตัวกันชนเหล็กนะคะของ HAMER แบบนี้เลยนะคะก็จะเป็นไฟ Mustang นะคะก็จะนะคะจะมี ดวงไฟข้างในที่เป็นสี blue นะคะหรือว่าก็ยกข้างหน้านะคะ3นิ้วนั่นเองนะคะเราเปลี่ยนโช้คนะคะโช้คก็จะเป็น monotube นะคะ 2.0 นั่นเองนะคะของ Profender เลยนะคะแล้วก็เป็นล้อแม็กนะคะขอบ 20 นะคะของ Black Millet ลายดาวแบบนี้เลยนะคะก็จะเป็นหมาพิทบูแบบนี้เลยนะคะลูกค้ากันชนท้ายเหล็กนะคะเป็นของ HAMER นะคะความพิเศษของ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับออฟกันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะจะพามาชมรถด้านหลังนี้นะคะจะพามารีวิวกันเลยนะคะจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะคะเป็นรถรุ่น DBL XLT นะคะเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะมาดูว่าเขาแต่งหล่อแต่งซิ่งแต่งสวยแต่ง อะไรกันไปบ้างนั่นเองนะคะมาเริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นตัวกันชนเหล็กนะคะของ HAMER แบบนี้เลยนะคะก็จะมีความลักษณะพิเศษตรงที่เขาจะมีห่วงแดงโอเมก้ามาให้2ฝั่งแบบนี้แล้วก็ยังมาพร้อมไฟนะคะ double light แบบนี้เลยนะคะทำหน้าที่เป็นไฟเลี้ยวไฟหลีไฟตัดหมอกได้อีกด้วยนั่นเองนะคะสวยๆเท่ๆนะคะแล้วก็ยังมีแขนให้อีกทั้งสองข้างเลยนะคะสีแดงแบบนี้นะคะเป็นเอกลักษณ์ของ HAMER รุ่นนี้เลยนะคะมีให้สองฝั่งซ้ายขวานะคะ เท่มากๆเลยนะคะแล้วก็ขยับขึ้นมาด้านบนกันบ้างนะคะในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะก็จะเป็นกระจัง Ford FORD นะคะที่เป็นตัวอักษรสีแดงนะคะตัดกับดำนั่นเองนะคะแล้วก็ขอบกระจังเป็นสีดำด้านแบบนี้ก็จะสวยมากๆเลยนะคะเข้ากับตัวรถที่เป็นสีขาวแบบนี้เลยนะคะ ถัดขึ้นมาในส่วนของตัวด้านบนนะคะจะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะเป็นชิ้นใหญ่ๆโตๆเต็มแผ่นอลังการแบบนี้เลยนะคะก็ทำเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะคะแล้วก็ยังมี texture ที่ตัดเป็นสีดำด้านนะคะแล้วก็ความพิเศษของคันนี้นะคะก็ทำเป็นโลโก้ม้าแบบนี้ที่เป็นสีแดงนั่นเองนะคะลูกค้าออกแบบได้นะคะว่าอยากได้เป็นตัวม้าหรือว่าตัวแรดนะคะแล้วก็เปลี่ยนสีได้เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของตัวไฟนะคะก็จะเป็นไฟ Mustang นะคะก็จะมี3ขีดนะคะที่เป็นสัญลักษณ์ของเขาแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ยังมี daylight มาให้ด้านล่างแบบนี้ด้วยนะคะแล้วก็เห็นไหมคะจะมี ดวงไฟข้างในที่เป็นสี blue นะคะหรือว่าสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะคะก็เลือกได้นะคะว่าจะเป็นสีน้ำเงินหรือว่าสีแดงนะคะสวยงาม คนละแบบนั่นเองนะคะสวยมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ค่ะแล้วก็มาดูด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับด้านข้างนะคะก็จะเป็นซุ้มล้อนะคะขนาด6นิ้วมากับหมุดแบบนี้นะคะตัวซุ้มล้อเป็นสีดำด้านนะคะตัวหมุดเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้สวยเท่แล้วก็มีความตัดกันแต่ว่าเข้ากันได้อย่างลงตัวมากๆเลยนะคะ ค่ะแล้วก็คันนี้นะคะยกมาด้วยนะคะก็ยกข้างหน้านะคะ3นิ้วนั่นเองนะคะเราก็มีการ เปลี่ยนโช้คนะคะโช้คก็จะเป็น monotube นะคะ 2.0 นั่นเองนะคะของ Profender เลยนะคะแล้วก็อุปกรณ์ที่ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะคะก็จะมี ปีกนกนะคะด้านข้างแบบนี้เลยนะคะปรับองศาเลยนะคะก็จะเปลี่ยนเข้าไปให้ลูกค้าเพื่อที่จะให้คุณภาพในการยกดีขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ด้านล่างของเราก็จะเป็นล้อแม็กนะคะ ขอบ 20 นะคะ ของ Black Millet ลายดาวแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็น พื้นที่เป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีคลิปที่เป็นสีเงินแบบนี้นะคะ ตัดกันสวยมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นสายออฟโรดนะคะ ต้องเลือกแม็กลายดาวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะยางออฟเซ็ต-24อีกด้วยนะคะ สวยมากเลยนะคะ แล้วก็มากับตัวยางแอมนะคะ ยางแอมของเราวันนี้ซีรีส์ก็จะเป็น 285 นะทับ 55R20 นั่นเองนะคะ แล้วก็ให้ดูในส่วนของตัวดอกยางแอมนะคะ ก็จะเป็นดอกใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ก็เหมาะกับ สายออฟโรดเลยนะคะ เท่มากๆเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะครอบแก้มข้างนะคะ ก็ครอบเข้าไปให้นะคะ ก็จะเป็นเซตสีดำด้าน เพราะว่าคันนี้เราเน้นเป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะ ค่ะ แล้วก็มาดูสติกเกอร์กันบ้างนะคะ สติกเกอร์ก็จะเป็นหมาพิทบูแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าออกแบบได้นะคะ ว่าเราอยากจะเอาสติกเกอร์แบบไหนเข้าไปติดในข้างรถของเรานะคะ แล้วก็จะมีลายโคลนสาดที่เป็นสีดำแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่ชื่อเข้าไปได้นะคะ แล้วแต่ว่าอยากจะได้เป็นชื่อเรา ชื่อแฟน ชื่อห้างร้านนะคะ อันนี้เป็นรถของพี่สุดานั่นเองนะคะ สวยๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบ้ารองมือเปิดนะคะออฟก็ใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ เข้าเซตกันนะคะ ด้านบนนะคะ คิ้วกันสาดนะคะ ก็ใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านบนสุดนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวราวหลังคานะคะ ก็จะเป็นเซตสีดำด้านนะคะ ก็ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปให้นั่นเองนะคะ มาด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังนะคะ roll bar นะคะ ก็จะเป็น roll bar ของ TTY Off-Road นั่นเองนะคะ ก็จะเป็น roll bar ทรงแขนยาวนะคะ แล้วก็มีลักษณะที่เป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ ก็จะเท่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมีไฟเบรกนะคะ ดวงที่ 3 มาพร้อมกับ roll bar รุ่นนี้อีกด้วยนะคะ ก็เท่มากๆเลยนะคะแล้วก็ให้ดูแม็กกับยางด้านหลังกันบ้างนะคะ ก็จะเป็นซีรีส์เดียวกับด้านหน้าเลยนะคะ แล้วก็ข้างหลังก็ยกมาเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังตรงท้ายนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวกันชนท้ายเหล็กนะคะ เป็นของ HAMER นะคะ ความพิเศษของ HAMER รุ่นนี้ก็จะมีไฟมาให้แบบนี้เลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ซ้ายขวานะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ที่มาพร้อมรุ่นนะคะ ก็ให้ช่างเดินสายติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวไฟนะคะส่องสว่างให้กับป้ายในเวลากลางคืนก็จะมองเห็นเลขตัวป้ายได้อย่างชัดเจนนะคะ ด้านบนตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวแผ่นปิดท้ายนะคะ ก็จะเป็นFord FORD ที่ทำเป็นเว้นโลโก้ไว้ด้วยนะคะ ก็เลือกได้ 2 แบบนะคะ จะเป็นเว้นโลโก้หรือว่าจะเป็นทั้งชิ้นครอบเข้าไปก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วแต่ว่าลูกค้าชอบแบบไหนนะคะ อันนี้พี่สุดาของเรานะคะ เลือกเป็นแบบเว้นโลโก้เพราะว่าอยากโชว์โลโก้ Ford ตรงนี้นะคะ ก็สวยๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วตัวอักษรเราสามารถเปลี่ยนสีได้อีกด้วยนะคะ อันนี้ลูกค้าทำเป็นสีดำเงานะคะ เพื่อที่จะให้มันตัดกับตัวสีดำด้านนะคะ หรือว่าถ้าหากใครชอบสีขาว สีแดงหรือสีอื่นนะคะ เราทำให้ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะชอบสีอะไรนะคะ สวยมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเขาคือ 4 ประตู DBL XLT นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ หรือว่าถ้าใครอยากเอาเกียร์ธรรมดามาแต่งแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วแต่เนาะว่าถนัดขับเกียร์อะไรนั่นเองนะคะ ก็รถ Ford นะคะจะมีทุกรุ่นเลยนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ มีตั้งแต่แคปนะคะ แคปตัวเตี้ยนะคะ แคปตัวสูงสปอร์ตนะคะ หรือว่าตัว 4 ประตูนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ มีทุกรุ่นเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคันนี้สวยมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าหากใครนะคะที่ถูกใจรถคันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะลากันไปด้วยรูปรถสวยๆอีกสักรอบหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ